กราบสวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็มาถึง The Movie กันแล้ว เสียงอะไรวะเมื่อกี้ ใครก็อาจจะรู้กันว่าเสียงอะไร มา เริ่มกันเลย เฮ้ย วันนี้ฉันจะไปที่เปิดประตู ไปดีกว่า ผู้ชม ประตูจะเปิด วาชิง ประตูจงเปิด ประตูเปิดแล้วครับ ขอผู้เรียกประตู เชื่อมไปเลย เข้าไปกัน ฟิว หึ ฉันมาโผล่จากที่ไหนเนี่ย ที่นี่มัน อย่าบอกนะว่าฉันจะเจอกับเจ้าชายโกโร่อีกแล้วอ่ะ อย่าบอกนะ ที่นี่ก็คือ ว้าว ไอ้ชิบหาย กูหลุดเข้ามาในมิติ Mortal Kombat อีกแล้วเหรอวะเนี่ย แล้วกูจะโดนเจ้าชายโกโร่อัดเละไหมวะ งั้นข้ามมิติใหม่ก็แล้วกัน ฟิว เฮ้ย ฉันมาอยู่ในมิติไหนอีกแล้วเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ ภูเขาหิมาลัย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเทพเจ้าปาโต้เหรอน่ะ ไม่จริง ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในมิติเทพเจ้าปาโต้ได้ไงน่ะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่กันเหรอ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงนะ ตาฝาดหรือเปล่าวะเนี่ย ขยี้ตาแป๊บ เออ ไม่ได้ตาฝาด เย้ เทพเจ้าปาโต้ครับ ว่าไงหรือ มีอะไรเปล่า พาผมไปในมิติควอนตัมหน่อยครับ ครับ ได้โปรด ได้สิ โอ้ เปี้ยง เย้ โอ้ ไม่นะ ไอ้พวกนั้นมันวาร์ปมาที่นี่แล้ว ฉันต้องวาร์ปเข้าไปในมิติที่ซันโซซ่าไปแล้วแหละ ฟิว เอ้า กูเข้ามาอยู่ในมิติควอนตัมแล้วเหรอวะเนี่ย มันใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย นั่นปาโต้มาได้ไงเนี่ย ข้าขอตามมาด้วยนะ อ๋อ โอเค เราจะไปหาเทพเจ้าโอลาฟกัน เทพเจ้าโอลาฟเป็นยังไงเหรอ ตามมาเถอะนะ เทพเจ้าโอลาฟ ลาฟ ผมมาแล้วครับ อู้ เป็นไงบ้างเหรอ เออ นี่ใครอะ อ๋อ นี่เทพเจ้าปาโต้ในมิติปาโต้สุดหล่อ เอ้ย ปาโต้สุดเทพล่ะ ใช่ ฉันมาจากมิติปาโต้สุดเทพ อ๋อเหรอ ฉันต้องพาผู้นายวาร์ปเข้าไปในมิตินั่นซะหน่อยนะ ที่ฉันเชิญมา มา เข้าไปในมิติโอโลกราฟไหม เอาสิครับ เอาสิ ไปวาร์ปกันเลย และทำไมคุมตัวเล็กอย่างนั้นนะครับ เพราะมิติสี่โฮโลกราฟเนี่ย เมื่อฉันเข้ามาฉันเนี่ยจะตัวเล็กกว่าพวกนายอย่างมาก เพราะว่าฉันโดนสาปว่าเมื่อฉันเข้ามาในที่นี้ฉันจะตัวเล็กมาก อ๋อโอเค เอ้ย นั่นใช่ฉันตอนเด็กปะ ไหนไหนไหน ไหนเหรอ นั่นไงดูนั่น ผู้แคป ลูก พ่อเมียจะให้นะ เอานี่ไปซะ เข้มแข็งไว้ มา อีกครับปู ไม่นะปู ปูเสียชีวิตแล้วไม่ น่าเป็นความทรงจำแย่ๆของฉันเลยแหละ ซึ่งผมจะขอบอกเลยนะครับ ว่าทำไมเนื้อเรื่องมันไม่เหมือนกับใน การเดินทางของซาโซซ่าเพราะว่าคนนี้ไม่ใช่ซาโซซ่า แต่เป็นซาโซซ่า10ซาโซซ่า100เบอร์100ปะวับไปในมิติตีอะไรต่อดี ไม่รู้เหมือนกันถามปาโต้เอา วับเข้ามานี่ปาโต้สุดเทพไหม ก็ดีนะปาฟิว เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันตอนไซเทียซับขอพรเทพเจ้าปาโต้นี่นา อุ้ยย้อนเวลามามากเกินไปเอาใหม่ เดินทางมาถึงแล้ว ว่าแต่อาการตัวเลขของนายยังไม่หายอีกเหรอ ยังไม่หายน่ะ ว่ามันจะหายได้เวลานานมากประมาณ1 ชั่วโมงกว่าจะหาย อ๋อโอเคมาถูกมิติแล้วแหละ ฮะเสียงใครน่ะ เฮ้ยผู้นายเป็นใครแล้วทำไมมันเหมือนพวกเราเลยอะ พวกเรามาจากอนาคต ตั้งแต่พวกเรานั้น ซึ่งตอนนี้พวกเราต้องย้อนเวลากลับมาแก้ไขมัน ทำไมต้องกลับมาแก้ไขด้วยเหรอ เพราะว่าเมื่อพวกเราไปเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ตัวกลายเป็นสีแดงไปเลยอะ เนี่ยเห็นไหมขนาดปาโต้เนี่ยเลเซอร์ยังกลายเป็นสีแดงเลย โอ้นึกว่าปาโต้เชื่อร้ายน่ะ แต่ไม่รู้แต่ที่รู้คือนายต้องไปกับพวกเราแล้วแหละ โอเค มาถึงแล้ว นะที่นี่ก็คือ ที่นี่มันที่ไหนเหรอ ที่นี่งั้นเหรอ ฮะ นายก็น่าจะรู้ในโลกอนาคตของนายนะ เพราะว่าเมื่อฉันเนี่ยพานายกลับเนี่ยนายก็ต้องมาเป็นเหมือนฉันนั่นแหละ อ๋อเหรอ โอเค นายต้องช่วยฉันกำจัดเจ้าชายโกโร่ทั้งหมด ว่าไงนะกูไม่อยากโดนลุมกูไม่อยากโดนตืบจากไอ้ใจเกเรนั่น ไม่ต้องห่วงนะพวกเรามีอาวุธไหนอ่ะ นี่เอาไปอาวุธ หูเยี่ยมไปเลยอาวุธมันคือมีด ใช่แล้ว ส่วนฉันไม่ต้องการมันแล้วแหละ เพราะฉันนั้นมีพลัง ส่วนฉันก็เหมือนกันมีพลัง แต่ในอนาคตพลังของพวกนั้นจะแตกต่างกันนะ ทั้งสองคน ทำไมหรอ ทำไมล่ะ เพราะว่า พลังของปาโต้จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแมกมาในอนาคต และพลังของเทพเจ้าโอลาฟจะเปลี่ยนไปเป็น แมกมาที่รุนแรงที่สุดในโลก มันจะเปลี่ยนเป็นแมกมาเหมือนกัน อ๋อเหรอ โอ้ ไม่เอานะ ฉันต้องการเลเซอร์สีฟ้า อนาคตมันแก้ไขไม่ได้หรอกนะ ถ้านายยังจะแก้ไข นายก็ต้องหายไป เพราะเมื่อแก้ไขเนี่ย แต่มันอาจจะมีข้อผิดพลาด มันจะทำให้คนบางส่วนหายไป โอเค วาร์ปไปเลย เฮ้ย อะไรน่ะ พวกเราจัดการ จัดการพวกมัน ยิงเลเซอร์ใส่เลย ตูม ตูม ตายหมด ตาย ตายให้หมด <laughs> ฮ่าฮ่าตายไม่เหลือฝุ่นเลย แต่แหลกกันเนี่ย เออช่างมัน ตายไปให้หมดซะ ตายให้หมดอ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ What the fuck เฮ้ย ลูฟี่ นี่มันลูฟี่เปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ลูฟี่เหี้ย ใครเห็นมั่งลูฟี่ โอ้โห โอ้โห ชนะแหละ พวกฉันขอกลับโลกอนาคตก่อนนะ โอเค และตอนนี้ก็เป็นอันจบติดตามตอนต่อไปนะครับ